ค่ะในฐานะที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะซึ่งเป็นแม่ข่ายของเครือข่ายวิจัยอุดมศึกษาภาคกลางตอนล่างนะคะเราก็มีการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายอื่นๆนะคะแล้วก็หนึ่งในงานที่เราทำเนี่ยนะคะเราก็ทำตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วก็เครือข่ายภาคกลางตอนล่างค่ะโดยวิสัยทัศน์นั้นก็คือการบูรณาการความหลากหลายด้านการวิจัยของเครือข่ายสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนและลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเรามีการทำงานร่วมกันของสถาบันการศึกษาทั้งหมด 18 แห่งในพื้นที่ 10 จังหวัดของภาคกลางตอนล่างงบประมาณที่เราได้เนี่ยเป็นงบประมาณการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2564 ค่ะ
ในตัวโครงการเองนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์อยู่ 3 ข้อนะครับการศึกษาสถานการณ์ขยะส่วนใหญ่นะครับเราจะทำจาก 2 แหล่งนะครับก็จะได้จากการลงพื้นที่นะครับแล้วไปเก็บข้อมูลจริงๆนะครับรวมทั้งการทำโฟกัสกลุ่มแล้วก็การสัมภาษณ์กลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ การถอดบทเรียนเนี่ยนะครับเป็น เราจะแยกออกมาเป็นขนาดของอปท.นะครับซึ่งเราเลือกจากกิจกรรมที่มีการทำไปแล้วนะครับในอดีตแล้วก็ประสบความสำเร็จเราก็จะเอามาถอดบทเรียนดูว่ากิจกรรมเหล่านั้นเนี่ย สามารถทำให้เกิดการบริหารการจัดการขยะที่ดีนะครับและมีความยั่งยืนหรือไม่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการที่ชุมชนเข้มแข็งขยะที่เราลงไปสำรวจทั้งหมดนะครับเป็นขยะที่เกิดจากครัวเรือนเป็นหลักนะครับส่วนใหญ่ก็ยังมีการแยกขยะที่ในอัตราที่ต่ำนะครับเช่นเดียวกันนะครับการจ้างเก็บ จากเอกชนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของอปต.กับทต.นะครับเป็นหลักปัจจัยความสำเร็จนะครับในการจัดการขยะแบบมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มอปท.และก็ทต.นะครับการบริหารจัดการเนี่ยจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะประกอบด้วยปัจจัยอยู่6ข้อนะครับ1คือการสร้างการมีส่วนร่วมหรือการสร้างความร่วมมือนะครับประเด็นที่2คือบริบทของพื้นที่อาทิเช่นนะครับโครงสร้างประชากรนะครับถ้า น้องๆที่มีการศึกษา แล้วมีการคัดแยกเนี่ยประกอบกับผู้สูงอายุเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันเนี่ยก็จะทำให้ความสำเร็จเนี่ยมีสูงนะครับขณะเดียวกันก็คือการมีพื้นที่ปลอดภัยนะครับพื้นที่ปลอดภัยหมายความว่าพื้นที่ที่ทุกคนสามารถพูดได้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนในหลายๆประเด็นได้ในมุมของขยะเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่เขามานั่งเรียนรู้กันแล้วก็ประชุมกันนะครับปัจจัยที่4นะครับก็คือเรื่องของการสร้างกระบวนการเรียนรู้การสร้างกระบวนการเรียนรู้เนี่ยมีทั้งในและนอกชุมชนนะครับมีการเรียนรู้ข้ามชุมชนด้วยนะครับปัจจัยที่5นะครับเป็นศักยภาพของผู้นำที่ มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในการจัดการขยะอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายนะครับจะเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนเรื่องของความต่อเนื่องของคนในชุมชนนะครับในเรื่องของรายได้ที่เกิดจากการขยะเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะให้ชุมชนเนี่ยมีความพยายามที่จะนำขยะทุกชิ้นนะครับเข้าไปสู่ระบบอย่างถูกต้องนะครับอย่างถูกวิธี ส่วนในกรณี ที่เป็น non best practice นะครับหรือว่าเป็นกรณีที่ ไม่ค่อยมีการบริหารจัดการขยะเท่าไหร่เนี่ยเขามีนโยบายที่ไม่ค่อยชัดเจนนะครับบริบทของพื้นที่แล้วก็ทุนเดิมนะครับแล้วก็ความมีส่วนร่วมของคนพอไหมนะครับอันที่3ก็คือราคาของขยะที่มีราคาลดลงนะครับปัจจัยที่4นะครับเรื่องของการสื่อสารไม่สามารถที่จะกระจายความรู้อย่างทั่วถึงนะครับในกลุ่มที่2นะครับที่เป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นมาก็กลุ่มที่เป็นทน.กับทม.นะครับเขาจะมีปัจจัยอยู่ประมาณ4ข้อข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการเชื่อมประสานภาคีรัฐและเอกชนนะครับอันที่2คือเป็นกระบวนการเรียนรู้ในชุมชนนะครับการให้ความรู้นะครับการปลูกจิตสำนึกนะครับให้เกิดการคัดแยกขยะนะครับปัจจัยที่3นะครับเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจของประชาชนนะครับสุดท้ายนะครับข้อที่4ที่ เทศบาลเมืองเนี่ยประสบความสำเร็จในการจัดการขยะเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแชร์เรื่องของข้อมูลทางสารสนเทศนะครับหรือว่าระบบข้อมูลเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับบริหารจัดการขยะนะครับกรณีที่ไม่เป็นไปตาม best practice หรือว่าการบริหารจัดการขยะที่ไม่ดีนะครับ1ก็คือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน่วยงานไม่มีกระบวนการจัดทำลายอันที่2เนี่ยคือขาดความต่อเนื่องในเชิงนโยบายแล้วก็การรณรงค์นะครับอันที่3เนี่ยเป็นเรื่องของประชาชนขาดความสนใจด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยในที่นี้เนี่ยสถานที่จัดการขยะมูลฝอยเนี่ยไม่เพียงพอนะครับแนวปฏิบัติที่ดีเนี่ยสำหรับกลุ่มอบต.กับทต.เนี่ยเราพบว่านะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการจัดการต้นทางนะครับก็เป็นเรื่องของการคัดแยกขยะครับอย่างเช่นหลัก 3R แล้วก็สมาชิกก็มีส่วนร่วมและทุกๆเดือนเนี่ยก็มา AAR กันได้กลไกการขับเคลื่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ผู้นำชุมชนเป็นหลัก ทุกที่นำไปปฏิบัติได้นะครับการจัดการกลางทางเนี่ยที่จะต้องจัดทำมาตรการแล้วก็กลไก หรือระบบนะครับที่มีประสิทธิภาพในการที่จะหมุนเวียนแล้วก็ จัดการหาขยะไปใช้ประโยชน์ให้มากขึ้นนะครับการที่ขยะที่ไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วเนี่ยจะทำยังไงกับเขาเราอาจจะหาแนวทางปฏิบัติในเชิงของการพัฒนาเตาเผาที่ไร้มลพิษนะครับหรือไร้ควันนะครับไร้ฝุ่นเนี่ยนะครับแล้วก็นำไปส่งฝังกลบอย่างถูกวิธีขณะเดียวกันกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นมานะครับกลุ่มทม.เนี่ยเป็นการจัดการขยะต้นทางนะครับก็จะเป็นเรื่องของการคัดแยกขยะเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเน้นไปที่ว่ามาตรการในส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์การรณรงค์การแยกขยะก็ต้องทำให้ทั่วถึงนะครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างอันที่2นะครับการจัดการกลางทางนะครับสำหรับทม.เนี่ยเทศบาลเมืองเนี่ยมีการปรับปรุง ระบบนะครับระบบการคัดแยกนะครับระบบการนำส่งระบบการจัดเก็บระบบการขนถ่ายแล้วก็ระบบการพักขยะนะครับให้เหมาะสมนะครับจัดให้มีถังขยะในชุมชนแล้วก็เก็บสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับสำหรับการจัดการปลายทางเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกสุขาภิบาลนะครับหรือการเอาไปผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพนะอันนี้ก็เป็นชุดความรู้ที่ต้องให้กับชุมชนไปนะครับโดยเฉพาะขยะที่เป็นขยะอินทรีย์นะครับเป็นต้น จากการทำแนวปฏิบัติที่ดีเนี่ยก็มีการเอาไปใช้นะครับแล้วก็ไป implement นะครับประมาณ 4-5 เดือนกับอบต.นะครับที่มีการคัดเลือกเข้ามานะครับ
ยุ้ยได้พูดคุยกับผู้นำชุมชนนะคะ กับหมู่บ้านมั่นคงชาวดินเนี่ยพบว่าเขาก็มีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ชุมชนเนี่ยมีความร่วมมือร่วมใจสามัคคีทั้งด้านผู้นำชุมชนกับลูกบ้านนะคะ เวลาที่ทางเทศบาลเนี่ยประสานอะไรไปนะคะ ผู้นำชุมชนก็ทำให้ทันทีก็คือได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ
สมาชิกบางส่วนของกลุ่มบ้านมั่นคงนะคะเขามีการรวมกลุ่มเพาะเลี้ยงไส้เดือนดินโดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆแล้วก็มีการใช้พวกเศษอาหารเนี่ยที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในครัวเรือนนะคะเช่นพวกเศษข้าวเศษผักเปลือกผลไม้แล้วก็พวกกระดาษลังอะค่ะเอามาใช้เป็นอาหารมันสามารถกำจัดขยะเศษอาหารได้บางส่วนนะคะแล้วก็ยังก่อให้เกิดรายได้เสริมอีกทางหนึ่งซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ได้ในครัวเรือนที่มีพื้นที่จำกัดได้อะค่ะ
อาจารย์ดาวรุ่งแล้วก็ทีมนะคะรวมถึง กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองราชบุรีเนี่ยได้พาไปดูงานหนองพับก่อนนะคะเรื่องการเลี้ยงมูลไส้เดือนเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อไส้เดือนไอตัวเล็กๆเนี่ยมันสามารถที่จะย่อยขยายมันขึ้นมาขี้เป็นมูลไส้เดือนเราสามารถนำมูลไส้เดือนของเขาอะค่ะไปขายเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้อีก เป็นรายได้เสริมหนึ่งกระเป๋าที่จะช่วยเขาในช่วงโควิดที่ผ่านมาที่ไม่มีรายได้เป็นอาชีพเสริมที่2ได้อีกอะค่ะ
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ตอบสนองเกี่ยวกับขยะเปียกในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเราได้นำไส้เดือนนะครับ มากินพวกขยะเปียกต่างๆนะครับ ออกมาเป็นมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็นำมูลไส้เดือนเนี่ยฮะจะไปเป็นปุ๋ยนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากทางเทศบาลเมืองราชบุรีก็จะดูว่าชุมชนไหนนะครับที่มีความพร้อมนะครับ เราก็จะส่งเสริมและพัฒนาโครงการนี้ต่อไปครับ
Audio Jungle.
จากการที่เราเนี่ยไป ศึกษาทำวิจัยนะครับที่บ้านหนองสองห้องแล้วก็บ้านหลังพับนะครับพื้นที่ที่เราเลือกมาก็คือเทศบาลจอมพลนะครับที่หมู่บ้านแยกปากบุงหมู่ 13 เพราะว่าลักษณะพื้นที่เนี่ยเป็นกึ่งเมืองกึ่งชนบทคล้ายๆกับที่เราไปดูงานมา แล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือผู้นำเข้มแข็งเราเนี่ยครับจะไปเข้าไปเป็นปัจจัยที่3ก็คือปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับ
เราก็เอากระบวนการนะครับหลักการจากรังพลับมานะครับโดยการคัดแยกขยะก็คือแยกขยะเปียกออกไปก่อนนะครับโดยใช้ ถังหมัก รักโลกนะครับถังหมักรักโลกเนี่ยมันสามารถทำให้ขยะเปียกเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็ผลผลิตที่ได้จากถังหมักรักโลกนะครับก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยนะครับสร้างเป็นรายได้ได้ส่วนการคัดแยกขยะอย่างอื่นอย่างเช่นถุงพลาสติกนะครับพลาสติกนะครับอันนี้เราก็ สามารถที่จะ ขายเป็นรายได้ให้กับชุมชนนะครับขยะทั่วไปที่ไม่สามารถคัดแยกได้นะครับอาจจะต้องให้ เทศบาลเป็นคนกำจัดต่อไปนะครับ
หลังจากที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยได้จัดทำโครงการ เกี่ยวกับ ชุมชนจัดการขยะนะคะเราไปศึกษาดูงานที่อำเภอบ้านโป่งหลังจากกลับมาเนี่ยก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยก็ยังนำอุปกรณ์สำหรับการจัดการขยะ แบบใหม่มาให้กับชุมชนเราเราสามารถที่จะนำมาต่อยอดได้เรามีโครงการต่อยอดทำปุ๋ยนะคะปุ๋ยจากขยะเปียกที่เราได้อุปกรณ์มา แล้วก็ขยะที่มันเคยเหม็นเคยเน่า มันก็โดนจัดการโดยตัวของมันบ้านเรือนครัวเรือนสะอาดด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นชุมชนที่ปลอดโรคแล้วก็ปราศจากขยะค่ะ
ผมมองว่าในเรื่องของโครงการขยะนะโดยเฉพาะในเรื่องของการขยะเนี่ยถ้ามันจะให้เกิดเป็นรูปธรรมจริงๆเนี่ยมันต้องเกิดกระบวนการคิดของคนในชุมชนแล้วก็โดยเฉพาะในการสร้างกติการ่วมกันหรือที่เขาเรียกว่าธรรมนูญหมู่บ้านนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกิดกระบวนการคิดของคนในชุมชนเนี่ยแล้วมันผลึกออกมาเป็นกติกาของคนในชุมชนเนี่ยมันจะก่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับชุมชนนะครับ
การที่เราจะไปบริหารจัดการลดขยะให้น้อยลง เราควรที่จะหาต้นทางที่มาของขยะให้ได้ก่อน ถ้าเราทราบแหล่งที่มาแบบนี้ กรณีนี้อยากจะยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นเศษอาหารในครัวเรือน เมื่อสักครู่นี้นักวิจัยได้นำเสนอการสร้างถังขยะเขมือบโลกใช่ไหมคะ เราก็ไปบอกชาวบ้านว่าอันนี้แหละขยะอันเนี้ยเราก็มาจัดการด้วยวิธีการของคนในครัวเรือน ซึ่งนักวิจัยบางคนเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วค่ะ คือคำว่านวัตกร นวัตกรในครัวเรือน เพราะฉะนั้นเชื่อว่าถ้าต้นทางมาถูก สร้างคนที่เป็นนวัตกรให้ถูก การบริหารจัดการไม่ว่าจะรูปแบบใดค่ะ จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
ที่สนใจมาทำพื้นที่นี้นะคะในเรื่องของการบริหารจัดการขยะมูลฝอยเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าพื้นที่บ้านกลุ่มเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ ในเขตเมืองนะคะแล้วก็มีจำนวนประชากรค่อนข้างเยอะในการที่เรามาสำรวจครั้งแรกเราก็มองเห็นว่าอบต.เนี่ยมีศักยภาพปัจจัยที่สำคัญเลยก็คือว่าผู้นำองค์กรนะคะที่ทำให้การบริหารจัดการขยะเนี่ยประสบความสำเร็จได้เราก็เลยเลือกที่นี่นะคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี และมหาลัยศิลปากรนะครับ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็เป็นหัวใจหลักอีกประเด็นหนึ่งในการขับเคลื่อนต่อยอดให้กับคนตำบลบ้านกลุ่มทำให้การคัดแยกเนี่ยประสบความสำเร็จ
จากที่ไม่เคยทำตอนนี้หมู่เก้าเรียกว่า 90% แล้วขยะเนี่ย ไม่อยากจะเอ่ยนะครับลดได้จริงในหมู่ทำเกือบทุกหลังคาเรือน 42 หลังคานะครับ อันนี้ผมขอบคุณจากใจนะครับ
สำหรับชุมชนนี้นะคะ ก็มีท่านประธานชุมชนนะคะ คือพี่เสริฐศักดิ์จินดาทิพย์ค่ะ ประธานชุมชนวัดหน้ากลางที่มีความเข้มแข็งค่ะ ในการบริหารจัดการขยะในการรวมกลุ่มนะคะ ในส่วนของการคุยกับประธานชุมชน ความเข้าใจของชุมชนต่างๆ ด้วยค่ะ แล้วก็เริ่มที่จะมีการวัดนะคะ วัดผลเรื่องของ กระบวนการค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการแนวปฏิบัติที่ดีว่ามี best practice ตรงส่วนไหนนะคะ ที่จะได้เอามาเป็นแนวปฏิบัติที่ดีค่ะ ในการบริหารจัดการของตัวแทนของชุมชนเมืองค่ะ
ก่อนนี้นะครับเรา ทางชุมชนเนี่ย ได้ทำการตัดแต่งกิ่งไม้เนี่ย นะครับเสร็จแล้วก็จะทิ้งไปกับขยะทั่วไปเป็นภาระให้กับทางกรุงเทพมหานครอีก ผลสำเร็จของการร่วม ในโครงการของคณะวิจัยชุดนี้นะครับ ก็จะเป็น สิ่งที่ใหม่นะครับที่ทำให้ชาวชุมชนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราได้ร่วมมือกันรักษาสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่ดีก็คือการปลูกต้นไม้อีกอันหนึ่งที่น่าจะเป็นความภาคภูมิใจก็คือสามารถที่จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับ
หลังจากที่เราได้ดำเนินการเกี่ยวกับการรณรงค์ในการคัดแยกขยะที่ต้นทางนะครับ ก็จะต้องขยายการผลการดำเนินการต่อไปนะครับ ยังมีอีกหลาย ๆ ชุมชนที่ยังไม่ได้ดำเนินการตรงนี้นะครับ ก็จะต้องทำดำเนินการให้ครบทุกชุมชนในพื้นที่เขตของเรา และไม่ได้เฉพาะในชุมชนเราก็ต้องไปสู่เป้าหมายอื่น ๆ ด้วยเช่น วัดโรงเรียนสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ องค์ความรู้ที่เราได้ดำเนินการประสบความสำเร็จเนี่ยเอาไปขยายต่อนะครับ เพื่อทำให้เกิด ความยั่งยืนในการคัดแยกขยะอย่างจริงจังในพื้นที่เขตของเราครับ
ซึ่งจากงานวิจัยนะครับเราก็พบว่า ข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายเราก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ข้อเสนอนะครับ1นะครับก็คือการเพิ่มพื้นที่การคัดแยกขยะแล้วก็กำจัดขยะนะครับถ้าเราคัดแยกแล้วก็เอาขยะอินทรีย์แยกออกมาได้นะครับเราสามารถทำให้ปริมาณขยะที่ สามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์เนี่ยใช้ได้มากขึ้นในกรณีนี้จะต้องมีการประมวลสถานการณ์ขยะตลอดนะครับแล้วก็มีการยึดหลัก 3R เป็นหลักแล้วเช่นเดียวกันก็มีจัดการประชุมนะครับเป็นระยะระยะกับผู้แทนและส่วนที่เกี่ยวข้องขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องมีการจัดทำร่างข้อบัญญัติท้องถิ่นนะครับข้อที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของการลดปริมาณขยะและการเพิ่มปริมาณการนำขยะมาใช้ประโยชน์นะครับหลักๆของการนำขยะมาใช้ประโยชน์เนี่ยเราอาจจะมีตัวเลขที่ตั้งไว้นะครับอย่างเช่น 10% ต่อปีนะครับ นะการจัดการในชุมชนก็จะมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับในกรณีนี้นะครับจะต้องมีการรณรงค์แล้วก็สร้างความเข้าใจนะครับให้ความร่วมมือกับการคัดแยกขยะออกมาตรการจูงใจนะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับหรือผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้นะครับส่วนมาตรการที่3นะครับหรือข้อเสนอแนะที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการคัดแยกขยะนะครับอันนี้อาจจะต้องมีการสนับสนุนและส่งเสริมแล้วก็วางระบบที่ชัดเจนนะครับแล้วก็จัดระบบโลจิสติกให้เหมาะสมนะครับเพื่อการขนถ่ายที่ราบรื่นแล้วก็ประหยัดพลังงานขณะเดียวกันเนี่ยขยะก็จะไปได้ถูกที่แล้วก็ไปได้สุดทางนะครับ ในกรณีนี้นะกลไกเหล่านี้ระบบเหล่านี้ต้องสร้างทั้งปีนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นผลงานของ เครือข่ายวิจัยอุดมศึกษาภาคกลางตอนล่างนะครับที่ทำเกี่ยวกับการถอดบทเรียนการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับโดยการที่เราไปลงพื้นที่53 พื้นที่นะครับซึ่ง ครอบคลุมไปทุกจังหวัด ในภาคกลางตอนล่างครับ